สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอาจารย์แมวเก้าชีวิตกันเหมือนเดิมครับก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีครับกับช่องทาง YouTube แล้วก็ในกลุ่มกันด้วยครับเมื่อวานนะครับนะเข้าทั้งตัวเต็งตัวสดนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับตอนนี้ครับในกลุ่มนะบวกกันต่อเนื่องครับเจ็ดวันแล้วนะครับนะสุดๆนะครับนะใครที่สนใจครับที่อยากจะเข้ากลุ่มครับหรือยังไม่มีกลุ่มเชียร์กันนะครับตอนนี้ครับในกลุ่มนะมีทีเด็ดให้ทุกวันนะครับนำบอลสดเล่นกันทุกคู่ครับใครเข้ามาวันนี้ครับพิเศษนะครับผมจะแจกสูตรบอลสเต็ปสามนะครับนะบอลสเต็ปสี่แล้วก็บอลเต็งนะครับใครที่อยากได้นะครับนะก็สามารถเข้ากลุ่มมาได้เลยนะครับตอนนี้ครับเข้ากลุ่มฟรีครับไม่มีเสียค่าใช้จ่ายครับเพียงแค่ไลน์เข้ามาหาผมเท่านั้นครับเป็น แอท ซี เอ ที แปดแปดเก้าเก้า ครับอย่าลืมครับมีแอดนำหน้าด้วยนะ ซี เอ ที แปดแปดเก้าเก้า ครับใครที่สนใจครับก็สามารถแอดกันเข้ามาได้เลยครับวันนี้ครับนะผมก็จะมาแจกสูตรกันนะครับนะเป็นสูตรบอลสูงแรกบวกสูงเต็มนะครับการันตีความแม่นล้านเปอร์เซ็นต์นะครับนะเน้นถอนไม่เน้นฝากนะครับสำหรับใครที่สนใจครับนะก็อย่าลืมเข้ากลุ่มกันมานะครับก่อนจะมาดูสูตรกันนะครับนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับกดติดตามไว้ให้ผมด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ มาครับแล้วก็มาดูสูตรกันครับนะเป็นสูตรสูงแรกบวกสูงเต็มนะครับคู่นี้ครับที่ผมหยิบมาครับเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับพบกับคริสตัลพาเลซครับส่วนตัวผมนะครับผมจะใช้ในเว็บบ้านผลบอลครับผมถนัดเว็บนี้นะส่วนใครจะเอาสูตรของผมนี่ครับไปใช้กับทางเว็บอื่นก็ได้ครับนะเหมือนกันนะครับ สองอย่างหลักๆนะครับที่ผมจะใช้ครับนะอย่างแรกครับนะกดไปที่ราคาบอลครับที่ผมวงไว้เป็นสีเขียวๆครับอย่างที่สองครับนะเลื่อนไปขวาสุดนะครับที่เป็นรูปปฏิทินนะที่ผมวงไว้เป็นสีน้ำเงินครับก็ใช้สองอย่างนี้ครับกดเข้าไปได้เลยนะครับอย่างแรกครับก็เข้าไปดูตรงปฏิทินที่เรากดเข้าไปก่อนเลยนะครับ มาครับแล้วก็มาดู head to head นะครับของทั้งคู่ก่อนครับนะสิบนัดหลังสุดนะครับ แล้วก็มาดูครับหน้าหลังสุดครับหน้าที่เขียนว่าครึ่งรอบนะครับหน้าที่ผมวงไว้นะครับนะเราก็มาดูครับว่าสูงไปทั้งหมดกี่ครั้งนะครับนะการเล่นครึ่งแรกครับของทั้งคู่ครับก็ตัว O ครับก็จะเป็น over ครับแปลว่าสูงนะครับส่วนตัว U น่าจะเป็น under แปลว่าต่ำนะครับ คู่นี้ครับที่พบกันนะสิบครั้งหลังสุดครับก็สูงไปเจ็ดครั้งนะครับ เสร็จแล้วครับเราก็มาดูตรงสูงต่ำนะครับนะเนี่ยต่อมาที่ สองจุดห้า ครับนะ จบสกอร์ทุกสกอร์ครับว่าสูงไปกี่ครั้งครับ แล้วก็มาดูกันเหมือนเดิมครับนะหนึ่ง สอง สามสูงไปทั้งหมดสี่ครั้งนะครับนะต่ำไปถึงหกครั้งครับ เสร็จแล้วปุ๊บเรามาดูกดคำว่านี่ครับนะผลบอลทีมเหย้าครับแล้วก็ติ๊กไปห้านัดหลังสุดที่พบกันครับเฉพาะแมนยูเล่นในบ้านครับเราก็มาดูทาง มาเจอคริสตัลพาเลซนะครับสูงไปกี่ครั้งครึ่งรอบก็สูงไปสามครั้งครับต่ำสองครั้ง ส่วนสูงเต็มเวลาครับก็สูงไปสามครั้งนะครับต่ำสองครั้งนะเสร็จแล้วปุ๊บเราก็มาดูผลงานนะครับของทางด้านแมนยูนะครับนะเราติ๊กเข้าไปครับห้านัดหลังสุดนะครับทุกรายการนะครับ คำว่า total ครับนะถ้าเราจะดูทุกนัดนะครับ อ่าเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ดูเหมือนเดิมครับนะหลังสุดครับครึ่งรอบว่าสกอร์เป็นยังไงครับก็สูงไปหมดสามครั้งนะต่ำสองครั้งส่วนสูงเต็มเวลาครับที่สองลูกครึ่งนะก็อยู่ที่ตัดสูงสามครั้งครับต่ำสองครั้งเสร็จแล้วปุ๊บครับเหมือนเดิมครับเรามาดูฝั่งทีมเยือนบ้างครับก็ติ๊กไปเหมือนเดิมครับนะ total ทั้งหมดนะครับ ไปดูห้านัดหลังสุดนะครับ ก็ดูนะครับเหมือนเดิมครับเนี่ยนี่ก็ครึ่งรอบสูงไปสองครั้งนะครับต่ำสามครั้ง ส่วนสูงเต็มเวลาครับแล้วก็สูงสองครั้งแล้วก็ต่ำสามครั้งนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บเราก็มาดูนี่ครับ ตารางคะแนนนะครับนะแล้วก็มาดูฝั่งของทีมเหย้ากันก่อนครับนะทาง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็ติ๊กไปครับคำว่าเหย้านะครับนะเราก็มาดูว่าเนี่ยแมนยูแข่งหมดเก้าครั้งนะครับนะชนะเจ็ดเสมอหนึ่ง แพ้หนึ่งนะครับเนี่ยได้สิบเจ็ดลูก เสียห้าลูกครับมียี่สิบสองคะแนนเนี่ยเก้านัดนะครับนะแมนยูยิงไปถึงสิบเจ็ดลูกนะครับนะถือว่าเยอะมากครับเฉลี่ยประมาณลูกครึ่งได้นะต่อหนึ่งนัดนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บเราก็มาดูฝั่งของทีมเยือนบ้างนะครับอย่างคริสตัลพาเลซนะคริสตัลพาเลซก็แข่งไปเก้านัดนะครับนะชนะสองเสมอสามแพ้สี่ได้เจ็ดเสียสิบเอ็ดมีเก้าคะแนนนะครับนะจากจากการเล่นเกมเยือนนะครับเนี่ยคริสตัลพาเลซก็ได้ไปเจ็ดลูกครับแล้วก็เสียประตูไปสิบเอ็ดลูกนะครับนะ ดูแล้วก็เฉลี่ยคริสตัลพาเลซนะเล่นเกมเยือนก็ โดนทุกนัดนะครับนะนัดละหนึ่งลูกครับนัดละหนึ่งลูกนิดๆนะก็ถือว่าสูงอยู่นะครับ เสร็จปุ๊บนะก็ออกมาหน้าที่ผมบอกครับตรงกดคำว่าราคาบอลครับ ก็จะมาเจอนี่ครับนะแล้วก็มาอยู่หน้านี้เราก็มาดูครับนะสูงต่ำนะครับสูงต่ำก็เปิดมาที่สองลูกครึ่งนะครับส่วนตัวผมนะครับผมจะดูราคาน้ำครับจะเป็น หนึ่งแปดแปดเบ็ดนะครับกับ เอ็ม แปดแปด ครับส่วนตัวผมชอบชอบสุดนะครับนะผมว่าราคานิ่งสุดแล้วแล้วก็มาดูว่าจ่ายยังไงนะ เอ็ม แปดแปด เบ็ดนะครับนะต่อต่อที่ สองจุดห้า ครับราคาน้ำจ่ายที่ ศูนย์จุดแปดห้า ครับส่วนต่ำจะจ่ายที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า นะราคาแบบนี้ครับเอียงว่าคู่นี้ครับมีโอกาสที่จะสูงนะสูงนะครับเสร็จปุ๊บเราก็มาดู เอ็ม แปดแปด นะครับว่าถ้ามาที่สามลูกราคาน้ำเป็นอย่างไรครับก็อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าแปด นะสูงนะครับส่วนต่ำจะอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ครับผมดูแล้วครับนะคู่นี้ก็ มีสกอร์แน่ๆครับนะสองประตูแล้วครับ เสร็จปุ๊บนะเราก็มาดู หน้าเว็บกันก่อนครับว่า มันค่าคะแนนสกอร์ว่าจะจบสกอร์ไหนนะครับเราก็มาดูกันครับ อ่ะอยู่หน้านี้ครับนะสกอร์ที่เขาทายไว้ครับ ถ้าอันนี้ครับนะเปอร์เซ็นต์ที่ต่ำนะครับโอกาสที่จะมีประตูสูงนะครับส่วนที่มีแบบเนี่ย สองห้าเก้านะครับนะโอกาสที่จะได้สองร้อยห้าสิบเก้าเท่าครับผมรู้ว่ามัน over ครับนะโอกาสที่จะเป็นไปได้ไม่มีครับเราก็มาดูตรงนี้ครับเนี่ยที่ผมตีกรอบไว้ครับนะสีแดงๆก็คือแมนยูชนะ สองศูนย์ ครับจ่ายอยู่ที่ ห้าจุดสี่ นะ สองหนึ่ง จะอยู่ที่ แปดจุดสาม นะครับ ส่วนสกอร์ครึ่งแรกครับเราก็มาดูครับจบ ศูนย์ศูนย์ ครับนะอยู่ที่ สองจุดหก ส่วนจบ หนึ่งศูนย์ ครึ่งแรกครับอยู่ที่ สองจุดแปด นะครับส่วนจบ สองศูนย์ นะครับจะอยู่ที่ หกจุดสอง นะครับนะที่ผมชอบผมว่าดูนี่ครับนะดูกลางๆก็คือราคา สองจุดแปด เท่าครับภาษีที่จะเป็นไม่ได้ก็สูงนะครับแต่อาจจะน้อยกว่า สองจุดหก นะ คู่นี้ครับที่เราไปดูสถิติกันแล้วครับนะว่าการเสียประตูได้ขนาดไหนเราเอามาควบคู่ครับแล้วก็มาดูตรงนี้อย่างผมคิดว่าครับนะแมนยูครับครึ่งแรกอาจจะมีหนึ่งประตูครับแล้วก็ส่วนเต็มเวลาครับผมคิดว่าน่าจะจบที่ สองหนึ่ง ครับนะที่ แปดจุดสาม นะครับหรือไม่แน่ครับนะถ้าพลาดมาก็จะอยู่ที่ ห้าจุดสี่ ครับแต่สถิติของแมนยูครับช่วงนี้นะ ยิงประตูเยอะนะครับนัดที่แล้วก็ยิงไป ชนะเรดดิ้งไป สามหนึ่ง ครับแล้วก็ชนะฟอเรสต์ไปที่ สองศูนย์ นะครับหรือว่าช่วงนี้ครับทางแมนยูนะทำประตูได้เยอะครับผมว่าคู่นี้ครับนัดตรงกับสูตรที่ผมให้ไว้ครับ สำหรับใครครับนะที่ชอบสูตรสเต็ปสามสูตรบอลเต็งบอลสดครับก็สามารถนะครับเข้ามาขอในกลุ่มได้นะครับตอนนี้เข้ากลุ่มฟรีครับไม่มีเสียค่าใช้จ่ายครับสำหรับใครที่ชอบสูตรแบบนี้ครับอยากได้สูตรสเต็ปสามนะครับสเต็ปสี่นะครับเข้ามาในกลุ่มกันได้เลยครับเดี๋ยวผมจะทิ้ง LINE แอดไว้ด้านล่างครับเป็น แอท ซี เอ ที แปดแปดเก้าเก้า ครับอย่าลืมครับมีแอดนำหน้านะ ซี เอ ที แปดแปดเก้าเก้า ครับใครที่สนใจก็สามารถแอดเข้ามาได้เลยครับสรุปคู่แมนยูครับก็เข้ากับสูตรที่ผมคำนวณไว้ครับนะคู่นี้ครับก็ใส่สูงไปได้เลยนะครับที่สองลูกครึ่งนะครับนี่ครับผมก็ใส่บินไปแล้วครับนะ สองหมื่น ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาลุ้นกันครับว่าสูตรที่ผมใช้ใช้ได้จริงหรือเปล่าครับเดี๋ยวจะมาสรุปให้ดูทีครับว่าคู่นี้ครับจบไปที่สกอร์ไหนครับวันนี้ครับผมก็ขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ